352 ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน โสตวิญญาณอันเป็นวิบาก สหรคตด้วยอุเบกขา มีเสียงเป็นอารมณ์เกิดขึ้น ละถึง ฆานวิญญาณอันเป็นวิบาก สหรคตด้วยอุเบกขา มีกลิ่นเป็นอารมณ์เกิดขึ้น ละถึง ชิวหาวิญญาณอันเป็นวิบาก สหรคตด้วยอุเบกขา มีรสเป็นอารมณ์เกิดขึ้น ละถึง กายวิญญาณอันเป็นวิบาก สหรคตด้วยสุขเวทนา มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์เกิดขึ้น เพราะกามาวจรกุศลกรรมอันได้ทำไว้แล้ว ได้สั่งสมไว้แล้วในสมัยใด ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา จิต สุข เอกัคคตาแห่งจิต มนินทรีย์ สุขินทรีย์ ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต 353 ผัสสะมีในสมัยนั้นเป็นไฉน การกระทบ กิริยาที่กระทบ กิริยาที่ถูกต้อง ความถูกต้องในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ผัสสะมีในสมัยนั้น 354 เวทนามีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางกาย ความสุขทางกาย อันเกิดแต่สัมผัสแห่งกายวิญญาณธาตุที่สมกัน ความเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัส ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เวทนามีในสมัยนั้น 355 สัญญามีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจำ กิริยาที่จำ ความจำ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งกายวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สัญญามีในสมัยนั้น 356 เจตนามีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจงใจ กิริยาที่จงใจ ความจงใจ อันเกิดแต่สัมผัสแห่งกายวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เจตนามีในสมัยนั้น 357 จิตมีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มนัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ มนินทรีย์ วิญญาณ วิญญาณขันธ์ กายวิญญาณธาตุที่สมกัน ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า จิตมีในสมัยนั้น 358 สุขมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางกาย ความสุขทางกาย ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัส ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สุขมีในสมัยนั้น 359 เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความตั้งอยู่แห่งจิตในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า เอกัคคตาแห่งจิตมีในสมัยนั้น 360 มนินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน จิต มโน มานัส หทัย บัณฑระ มโน มนายตนะ อินทรีย์คือมโน วิญญาณ วิญญาณขันธ์ กายวิญญาณธาตุที่สมกันในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า มนินทรีย์มีในสมัยนั้น 361 สุขินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ความสบายทางกาย ความสุขทางกาย ความเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สบายเป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัสในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า สุขินทรีย์มีในสมัยนั้น 362 ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน อายุ ความดำรงอยู่ ความเป็นไปอยู่ กิริยาที่เป็นไปอยู่ อาการที่สืบเนื่องกันอยู่ ความดำเนินไปอยู่ ความหล่อเลี้ยงอยู่ ชีวิต อินทรีย์คือชีวิต แห่งนามธรรมนั้นๆ ในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่า ชีวิตินทรีย์มีในสมัยนั้น 363 ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต 364 ก็ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง อาหารสาม อินทรีย์สาม ผัสสะหนึ่ง ละถึง กายวิญญาณธาตุหนึ่ง ธรรมายตนะหนึ่ง ธรรมธาตุหนึ่ง มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต ละถึง 365 สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะ เจตนา เอกคตาแห่งจิต ชีวิตินทรีย์ ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอัพยากฤต วิญญาณห้าที่เป็นกุศลวิบาก จบ